นางรพัฒสรรังสีการส่องผู้ประกอบการทัวร์ท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าของน้ำพริกสีสันแซ่บซีดกำลังทอดสมุนไพรต่างๆ เพื่อนำมาทำน้ำพริกกากหมู ซึ่งเป็นธุรกิจเล็กๆที่ทำกันเองในครอบครัว เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระลอก 3 ส่งผลทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวได้รับผลกระทบอย่างหนักนางรพัฒสรรังสีการส่องเปิดเผย เป็นบริษัทนำเที่ยวเจอโควิดรอบแรก รอบ 2 ยังพออยู่ได้ แต่พอมารอบที่ 3 เราไม่ไหวแล้ว ถ้าอยู่เฉยๆคงไม่มีอะไรกินแน่ๆ ซึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำกากหมูขาย และเอามาให้เรากิน แต่เอามาให้ทีละมาก เราเลยมาคิดหาวิธีทำอย่างไร เพื่อให้สามารถเก็บไว้ได้นานๆ เลยไปดูใน YouTube ก็เห็นว่าการทำน้ำพริกกากหมูน่าสนใจ แล้วก็เลยลองทำหลังจากที่ทดลองทำน้ำพริกกากหมูและนำออกมาจำหน่าย ซึ่งเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า เนื่องจากมีรสชาติที่อร่อย ประกอบกับการที่รสชาติที่เป็นสูตรเฉพาะ ซึ่งตนนำกากหมูมาเจียวจนหอม ก่อนนำไปคลุกเคล้ากับสมุนไพรที่เตรียมไว้ ซึ่งจะมีทั้งกระเทียมเจียว หอมแดงเจียว พริกทอดที่ตำเองจนละเอียด โดยทุกอย่างจะใช้น้ำมันในการทอดเพียงครั้งเดียว จะไม่วนกลับมาใช้ซ้ำอีก เพื่อรสชาติและกลิ่นของน้ำสมุนไพรที่ใช้ จากนั้นก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ซึ่งเป็นสูตรการทำน้ำพริกกากหมูที่เป็นสูตรเฉพาะของตนเองสำหรับน้ำพริกสีสันแซ่บซีดจะทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งในแต่ละอย่างนั้นจะคัดสรรวัตถุดิบสินค้าที่มีคุณภาพและสด นำมาทำวันต่อวัน บรรจุในถุงซิปล็อก จำหน่ายถุงละ 35 บาท 3 ถุง 100 บาท ส่วนแบบกระปุกจำหน่ายในราคา 65 บาท
อ๋อจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทำอาชีพเป็นบริษัทนำเที่ยวค่ะนะคะก็เจอพิษโควิดรอบนี้รอบที่3นะคะรอบแรกนี้เราคิดว่าเรายังพอทรงตัวได้อยู่นะคะก็คืออยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็พอช่วงจังหวะหนึ่งมันมีงานเข้ามาเราก็พยายามที่จะรักษาตัวให้มันอยู่รอดจนกระทั่งเจอโควิดรอบที่3เราก็ไม่ไหวแล้วเราเลยว่าถ้าอยู่เฉยๆต่อไปเราคง ไม่มีอะไรที่จะได้กินแน่ๆเลยก็เลยหาอาชีพเสริมก็คือการทำน้ำพริกกากหมูนะคะซึ่ง น้ำพริกกากหมูตอนนี้เนี่ยมันมีแรงจูงใจมาจากเพื่อนคนหนึ่งที่ทำกากหมูขายแล้วเขาแบ่งมาให้กินแบ่งมาทีนึงประมาณ2โลซึ่งมันดูจำนวนเยอะมากเราก็เลยว่าเอ๊ะกากหมูเนี่ยมันสามารถเอามาแปรรูปทำอะไรให้มันเก็บได้นานบ้างแล้วก็สามารถเปลี่ยนรสชาติเป็นอย่างอื่นได้ไหมก็เลยลองไปลองดูใน YouTube นะคะ YouTube ก็เห็นบอกว่าทำน้ำพริกกากหมูเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าสนใจเลยลองทำครั้งแรกนะคะโดยการที่ว่าทุกอย่างเราทำเองหมดเราเจียวกากหมูเองนะคะพวกหอมกระเทียม ใบมะกรูดพริกเนี่ยเราทำเองหมด เราทอดเองแล้วก็ใช้น้ำมันครั้งเดียวนะคะ เราจะไม่ใช้ซ้ำเนื่องจากว่าเรากลัวผู้บริโภคเป็นโรคมะเร็งนะคะ เราก็เลยให้ใช้ครั้งเดียวในการทำตรงนี้ค่ะ คือน้ำพริกกากหมูของเราจริงจะไม่ทำไว้เยอะค่ะ จะสั่งตามออเดอร์นะคะ เพราะอยากให้มันสดใหม่หอมอยู่ตลอดเวลา คือถ้าเราทำวันนี้ปุ๊บลูกค้าได้รับเลยเนี่ย เวลาเปิดออกมาจะมีกลิ่นหอมของความใหม่ แล้วก็ความหอมของกากหมูนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ทำซ้ำ เยอะๆนะคะ พอรอลูกค้าสั่งมาว่ามีออเดอร์100ห่อ200ห่อเราถึงจะทำอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้นะคะที่เบอร์ 089 นะคะ 583 4463 นะคะ ถุงหนึ่งราคา 35 บาทนะคะ ตอนนี้เรามี 2 ผลิตภัณฑ์นะคะ จะมีน้ำพริกกากหมูกับน้ำพริกปลาแก้วนะคะ ซึ่งราคาเท่ากันนะคะ ถุงหนึ่งน้ำพริกกากหมูอยู่ที่ 75 กรัมนะคะ ส่วนปลาแก้วอยู่ที่ประมาณ 50 กรัม เนื่องจากว่าปลาแก้วมีต้นทุนที่สูงกว่านะคะ เป็นปลาแก้วของเขื่อนสิรินธรเราเองนี่นะคะ เราพยายามใช้วัตถุดิบจากแหล่งผลิตของบ้านเรา เพื่อเป็นการส่งเสริมช่วยเหลือชุมชนด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ